ผมไทยเด้ ปลาตัวใหญ่ป่ะครับ โอ้ บโลกลัวกันตีละ ผมลากขึ้นมาเบิ่งจากน้อยได้เหรอ โอ้ นี่ได้โดนเหรอติครับเนี่ย ได้แต่ได้ได้แต่เช้าคุณติ
ว่า
โอ้ โอ้ตัวใหญ่เลย ตัวละสองร้อยคุณตินะ
อืม อะไรอย่างไร
มาหาท้ายคลิปนี้คลิปติกเบ็ดเนี้ย
โอ้
รีบติกให้มันได้ <laughs> เอาให้ตัวได้ได้ตัวใหญ่ก่อนเด้อ เอ๊ะทางคุณมีหลายคนปะ
ไหน
หรือไม่มีแต่เพื่อนนี่ก็
อยู่ในมันก็มี
เหรอ
เออ ขี่รถเข้าไปในมันก็มี
บ่
อยู่ภาคทางลงไปข้างนั้นนะ
อ๋อครับ ท่ามันน่าตกเด้เนาะอัน น้ำก้อนเนี่ย
อืมตอนนี้มันน่าตกอยู่ น้ำแห้งก็น่าตกกว่านี้
อันปากห้วยขอนแก่นที่ สันเก๊กๆ <laughs> มันเป็นลาดแบบนี้ดิ มันเป็นพื้นที่สันนะเนี่ยสันแบบนั้นอ่ะนะ คุณนะไอเดือน มีนาเมษาคุณนะ จังสิลงกันนะ ลงกันไล่อะ ช่วงนี้ก็มาไปเห็นเทละคนสองคนนั่นนะ
ใครกินอยู่นะ
หึ
ปักเปิดเจนนะ
ครับ ไปมาแล้วจี
หมอบ่เคยได้ไปหรอกแต่มันบ่ใครกินเพราะว่า
โอเคได้ไป นะ
ความหลังนี้
ปลาตะเพียนมันไหลนู่นน่ะ
เป็นตะเพียนที่
ครับ ตะเพียนทั้งนั้น อ้อยก่อนดิ
บ่ มันหลุดมือ เห็นมันหลุดมือมันไป
อีกกูย่างเข้ามาเอารถ โอ้ ย่างเข้ามาเมื่อนั้นกลับไปบ้านได้กินยาเนาะ เจ็บตีนอ่ะ โอ้ใส่งามๆเลยเนาะ ตาวันเลยวะ ปลานิลปลาวานไอ้ตาหวาน ฝ่ามือหนึ่ง เจ้าหากว่าราคามันตก
ตกก็ต้องเก็บอ่ะเพราะว่าได้หลุดไป
โอ้ ทางบ้านคุณเพิ่น แจกพี่แจกน้องก็
ขอหกสามสิบบาท
เออโอ้มันก็ขึ้นมาแล้วเด้ล่ะ ของหันยี่สิบผมเป็นดิ
อืมเมื่อวานนี้เขาว่าสามสิบ
ขึ้นมาได้แล้วล่ะ
อืม
พอเก็บอยู่สามสิบอ่ะ
ก้อนๆนี่ก็เก็บก็ได้ร้อยหนึ่ง
บ่เสี่ยงก็บ่ได้ มันอยู่ที่จังหวะ จังหวะผู้ใดราคาบ่ตกจากเที่ยก็โอ้รวย <laughs> รวยคัก เอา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  ติดบ่ อะไรเนาะ ปลาน้อยเนี่ยเนาะบ่ค่อย ดึงเนี่ย
มันก็หมดแล้ว
บ่ดิ้นเลย
ไม่ดิ้นเนี่ยไม่รู้
<laughs> บ่อยู่อ่ะ เกาะเก็ดดิฮะ
มันบ่แตก
บ่
เก็บยาเบื่อนกี่
แท้เอาแท้กว่า
อยู่ปะ อยู่ในน้ำสิ
ได้ก่อนนะ
ไหน ติดเลย
ดึงหนักๆอย่างสั้นนะ ไปเนาะหนัก <laughs> แต่คันบ่โกงอะ <laughs> บ่ได้ สมัยสมัย มัน
ให้ให้มึงนะ
ปลาอ้างอีหมาอ้างติ
โอ้หมาอยู่นี่
หมาเขามาปล่อยดิ
หมาอยู่นี่นะ
อ๋อโอ้ได้เด้อ
ไอ้
ตะเพียน
มื้อแรงมา พอโรงเรียนกาญจนาก็เข้ามากิน
อืม
ทางไว้ก็ทางไว้แล้วก็ตี
น้ำแข็งติ
อืม
ในนี้ก็มีวะเนี่ยซั่นน่ะตะเพียนนะ
นี่หลานปลาน้อย
มีส่วนมากตะเพียนบ่ อ๋อ
ปลาน้อยใส่กระติกไว้
เห็นนะครับ หน้านี่อะเนาะเข้าดีอะปลา หน้านี่อะเนาะเข้าดีอะปลาปลา
น่าจะเขา
บ่
จะละลาย
อืม คุณเก็บแล้ววะบ่
อืมไปเก็บยา
อ๋อ เฮ็ดยาอย่าฟันดิ
อืม
เอ๊ะเฮ็ดยากันไรปีนี้ ปีที่แล้วมีราคาเด้ยา
คู่ละพันสองพันกว่าบาทแล้วเนี่ย
ครับ เฮ็ดยากันไรเฮ็ดนากันกันไร เดี๋ยวเนี่ยแต่ก่อนบ่ใครมีเด้นาปังอ่ะบ่ อืม
เก็บเก็บเก็บนี่
คือเข้าดีแท้ แม่น ตึงบ่
ถึง ติด
เอา โอ้
เออ ติดมาจนแค่ว่าพอดี
หลุดแล้ววะ
ที่ถูก
โอ้ มันลอยไปพันอย่างนี้นะวันนึงเนี่ย เอานำนำ ตัวใหญ่ๆให้นะ ปลาใหญ่ต้องมาเบิ่งตอนเช้าเนาะ
ตามตรงไหน
เดี๋ยวมื้ออื่นนี้อาจสิมาอีกมาแต่เช้าๆ แต่หกโมงเช้าน่ะ ห่อข้าวเช้ามากินนำ
หกโมงมาฮอดนี่กันเลยควางแง่แรกผมได้กินแล้วนะ
เห็นบ่ ปากห้วยขอนแก่นมันก็มีแต่ก่อนนะปลานิลนะ ปลาสะโดเล่นเบิด
ถ้าปลาโดบ่บ่บ่ป่าอื่นบ่แพ้แล้ว
นั่นน่ะ มีแต่ตะเพียนกับปลาสร้อยอะอยู่รอดอะ
มันเป็นอย่างนี้มันเร็วดิ
<laughs> มันคือสิเร็วอะถ้า
มันกินบ่ทันแล้วเนาะ
บ่ทัน
บ่อยู่ดิ
มันอยู่กันอยู่กันเป็นฝูงใหญ่เด้ปลาตะเพียนนะ
มันกินบ่ทันแล้วเนาะ
กินบ่ทัน ตะเพียนปลาสร้อยนะ ลงไข่เที่ยหนึงนี่โอ้ สิบห้าโลบ่คาดละ
ค่อย
ไอ้ปลาตะเพียน ตะเพียนล้วนๆเลยเนี่ย
ตัวใหญ่บ่ ตัวใหญ่บ่
รุ่นนั้นน่ะ
รู้กันเลย
ครับ นั่นสิมีปลาไก่อยู่พุ่นน่ะ ปลาไก่หลาย ไม่ขอนแก่นนะ
ที่ไหนมันนึกปลาไก่นะ มีคนได้เหรอ
นี่แหละ เอาเงี้ยเนี่ย
เนี่ยป่า
ปลาเนี่ย
อืม
ปลาน้อยนะ เนี่ยปลาน้อย เบ็ดตัวใหญ่ๆอย่างน้อยเด้อ บางคนก็ไปนำหาหางมันแล้วก็ว่านโอ้ปีไก่นี่ผมไป นั่งเรือไปกับเขา ว่าน เที่ยเดี๋ยวได้คู่นึงปลาไก่
อืม ตัวใหญ่บ่ล่ะ
เจ็ดโล เจ็ดโลแปดโล อันดินเที่ยนึงนี่ง่ายกว่า
ผมจุ๊บ
<laughs> เอาเอาอันกลางเห็นปะ ลมก็
เอาวะ
โอ้เก๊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 แค่ละ
เอาวะ
อยู่ปะ อยู่ปะอยู่ปะ